ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกท่านเลยนะครับ ผมก็กลับมาพบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับรอกเบส jigging นะครับ งานทะเลบ้างนะครับ ก็จะเป็นรอกเบส jigging นะครับเนี่ยครับของจีนนะครับจากจีนนะครับ ก็ มีขายใน Lazada นะครับนะครับ มีขายใน Lazada ชื่อรุ่น รอก Exbert นะครับ Exbert ก็จะเป็นโมเดลนะครับ รหัสมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ โมเดลนะครับ ก็จะมีรหัสเป็น ที ซี สามร้อย พี จี นะครับ ที ซี สามศูนย์หนึ่ง พี จี ที ซี สามห้าศูนย์ พี แอล นะครับ แล้วก็ ที ซี สามห้าหนึ่ง พี แอล นะครับ ของผมจะเป็น อ่า ที ซี สามห้าหนึ่ง พี แอล นะครับ ลูกปืน เก้าบวกหนึ่ง นะครับ รอบ หกจุดสาม นะครับ อ่า นะครับ รอบ หกจุดสาม สาย ศูนย์จุดสามศูนย์ นี่ได้ สองร้อยสี่สิบห้า นะครับ สองร้อยสี่สิบห้า เมตรนะครับ สามสิบห้า ศูนย์จุดสามห้า ได้ สองร้อยสิบห้า เมตร ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เมตรนะครับ เบรก สิบหก กิโลนะครับผม หมุนหนึ่งครั้งเก็บสายได้ แปดสิบเอ็ด หนึ่งรอบนะครับ เก็บสายได้ แปดสิบเอ็ด เส้นนะครับ น้ำหนัก สองร้อยสิบห้า กรัมนะครับ น้ำหนัก สองร้อยสิบห้า กรัม อ่า นะครับ ก็สเปคสายนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผลิตที่จีนนะครับ ผลิตที่จีนนะครับ จริงๆแล้วรอกตัวนี้ก็เอาไปออกทริปมาแล้วประมาณสองทริปนะครับ อ่า เอาไปลุยน้ำเค็มมาเลยนะครับ ลุยน้ำเค็มมานะครับ ก็ข้างในจะเป็นตัวรอก มีคู่มือไดอะแกรมนะครับ ผม อ่า นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ จากจีนนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาท ประมาณไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย นะครับ อันนี้คือราคาที่ลดแล้วนะครับ ผมจะบอกว่า เป็นรอกละรอกจิกราคาถูกที่น่าใช้นะครับ ที่น่าใช้นะครับ ก็รูปทรงเนี่ยก็เนี่ยครับ กำลังดีนะครับกำลังดีก็เป็นทรงหยดน้ำนะครับ ผม ก็จะคล้ายๆกับของ วี แบท นะครับ คล้ายๆกับของ วี แบท สปูลนี่สปูลลึกนะครับ สปูลลึกนะครับ แล้วก็การหมุนเนี่ยนะครับโหหมุน หมุนลื่นเลยนะครับ หมุนลื่นนิ่มนะครับ ลื่นนิ่มนะครับ คือหมุนลื่นนะครับ หมุนลื่น ถามว่าลื่นเนียนเหมือนรอกแพงๆไหมนะครับ ก็ไม่อาจจะลื่นเท่า แต่ว่ามันประหลาดใจตรงที่ว่า ราคาเนี้ย แต่มันหมุนลื่นขนาดนี้เนี่ย ผมมองว่ามันเกินราคาไปเลยนะครับ อ่า นะครับ รอกจิกราคาถูกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ การประกอบเนี่ยมันแน่นนะครับ แน่นมากนะครับ เนี่ยครับ ไม่ขยับเลยนะครับ ผมลองขยับเนี่ยไม่ขยับเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจิกรอกจิกเนี่ยเป็นรอกที่ อ่า การใช้งานเนี่ยมันจะสมบุกสมบันอยู่แล้วนะครับ ในการจิกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การหมุนการอะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันรู้สึกแน่นนะครับ รอกแน่นนะครับ น่าใช้นะครับ น่าใช้นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็หนอบตรงนี้นะครับ ฝั่งเนี้ยเป็นอลูนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นคาร์บอนนะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นคาร์บอนนะครับ รุ่นนี้จะเป็นปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับ ถึง อ่า สิบสอง นะครับ เนี่ยครับ ปรับได้ถึง สิบสอง ระดับนะครับ อ่า นะครับ ปรับทีละสองนะครับ ปรับทีละสองได้สิบสองระดับ บอกเลยว่าถ้าอยากมีรอกจิกกิ้งราคาประหยัดนะครับ ผมแนะนำก็ตัวนี้เป็นอีกตัวที่ผมแนะนำนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ใช้ดีนะครับนะครับ ความลื่นของ spool นะครับ เดี๋ยวเราลองปรับที่ไปที่ศูนย์ดูนะครับ สังเกตดีๆนะครับ เวลาแป้นกด free spool มันดีดกลับนะครับ มันรู้สึกว่ามันได้ยินเสียงของเหล็กเหมือนเหล็กกระทบกันนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ มันรู้สึกถึงความแข็งแรงนะครับ <laughs> อันนี้ผมรู้สึกเองคนเดียวนะครับ นะครับเนี่ยครับ อ่านะครับ แล้วก็ความลื่นนะครับ ความลื่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองคลาย spool นิดนึง อ่ะให้มันขยับนิดนึงนะครับ ก็ ความลื่นนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่านี่นะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ โอเคเลยนะครับ ความลื่นนะครับ เวลาเราปล่อยสายปล่อยเหยื่อจิกลงไปเนี่ยนะครับ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เวลาปลาลากเนี่ยมันมีคลิกเสียงด้วยนะครับ เนี่ยได้ยินไหมครับ ปลาลากมีคลิกเสียงนะครับผมอ่า ปุ่มปรับคอนนี่โอ้โหแน่นมากนะครับ แน่นมาก ซึ่ง คือมันไม่ไม่หล่นแน่นอนนะครับ ปุ่มปรับคอนนะครับ แล้วก็ star drag ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ อ่า body เนี่ยมันเป็นกาไฟนะครับ body เป็นกาไฟ แล้วก็มันจะมีบางส่วนที่มันเป็นโลหะนะครับ เนี่ย ฝาครอบตัวนี้ผมว่ามันเป็นโลหะนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ขารอกนะครับ ขารอกเนี่ย ตรงนี้มันเป็นโลหะนะครับ โลหะ แล้วก็ มันยึดอยู่กับเฟรมรอกนะครับ คือผมไม่รู้ว่าเขาตั้งใจดีไซน์มา แบบนี้ยังไงนะครับ แต่ว่า มันผสมกันนะครับ ระหว่างตัว ขาขารอกฝั่งนี้กับตัวยึดนะครับ ตัวนี้เขาเป็นย้ำหมุดตายมานะครับ เนี่ยครับ ขารอกฝั่งนี้ครับ ที่มันเป็นโลหะนะครับ เวลาจะเปิดนะครับ เปิดฝาหน่วงฝั่งนี้นะครับ ก็ดันตัวนี้ขึ้นไปนะครับ เนี่ยครับ เอาใหม่นะครับ เนี่ย ดันขึ้นไปนะครับ อ่ะนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมาได้เลยนะครับ อ่านะครับ อ่ะ มาดู ชุดหน่วงก่อนนะครับ แม่เหล็กนะครับ เป็นหน่วงแม่เหล็กนะครับสิบ มีแม่เหล็กสิบเม็ดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นล็อกไว้นะครับ ขานะครับ นี่ครับ ข้างในก็ มีลูกปืนนะครับ ลูกปืนอยู่หนึ่งตลับนะครับ ลูกปืนตัวนี้ก็ อ่าถ้าจะใช้ให้ดีขึ้นหน่อยก็ไปหาลูกปืนที่เป็นสแตนเลสเกรดดีๆหน่อยนะ มีขายเยอะแยะเลยนะครับ ก็ลองไปหากันดูนะครับ อ่ะอันนี้เป็นลูกปืนตรงฝาหน่วงนะครับครับวงในจะอยู่ที่สามมิลนะครับวงนอกจะอยู่ที่สิบมิลนะครับความหนาจะอยู่ที่สี่มิลนะครับลูกปืนก็ยังลื่นดีอยู่นะครับเนี่ยเอาไป ลอกเอาไปใช้สองทริปแล้วนะครับ สังเกตนะครับอีกจุดหนึ่งนะของฝาหน่วงนะครับหลายคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยแล้วน้ำมันจะเข้าตรงนี้หรือเปล่านะครับก็มันไม่ได้เข้านะครับมันไม่ได้เข้าคือ คือ ตรงนี้ครับมันจะมีเนี่ยครับสังเกตดีๆนะครับ เขามียางโอริงนะครับ รอบนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ มียางโอริงนะครับกันเพื่อไม่ให้น้ำเข้านะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ อ่าอาจจะมีละอองเข้าบ้างนะครับแต่ว่ามันมีโอริงกันไว้อีก สองชั้นนะครับข้างในชั้นหนึ่งด้วยนะครับ โอริงกันสองชั้นนะครับเนี่ยครับมันไม่เข้าอยู่แล้วนะครับมีชั้นนี้กับอีกร่องนึงครับเนี่ยด้านในด้านในนี้นะครับ มีโอริงสองชั้นนะครับโอ้โห นี่ครับไม่ธรรมดานะครับ <laughs> รอกราคานี้นะครับแล้วก็ spool นะครับ spool เนี่ย spool เป็น spool อลูมิเนียมนะครับ anodize นะครับเป็นสีออกทองทองครีมครีมนะเรียกก็สีทองอะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็ มีเจาะรูเพื่อลดน้ำหนักนะครับเป็น spool ลึกนะครับจุสายได้เยอะแล้วก็ ตรงนี้นะครับก็จะมีลูกปืนอยู่อีกหนึ่งตลับนะครับ นะครับลูกปืนนะครับ ในในแกน spool นะครับผมตรงนี้น่าจะเป็นลูกปืนสแตนเลส กันน้ำเค็มอยู่นะครับ นะครับเพราะว่า แกนข้างในเนี่ยเหมือนเขาเคลือบเป็นเทฟลอนสีดำมานะครับ วงในอยู่ที่ห้ามิลนะครับวงนอกอยู่ที่สิบมิลนะครับความหนาอยู่ที่สี่มิลนะครับ ลูกปืนก็ยังลื่นดีนะครับยังไม่สากไม่อะไรนะครับทำงานได้ดีนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของชุดแขนกันนะครับ แขนจิกก็เป็นแขนอลูมิเนียมนะครับเนี่ยนะครับแล้วก็ ปรับ สั้นยาวได้สองจุดนะครับผมเนี่ยครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะถอด knob นะครับว่า มันเปลี่ยนอะไรได้บ้างนะครับตัว knob นะครับ knob ผมถอดไม่ออกจริงๆนะครับ ถอดยากมากนะครับผมสงสัยมีไอ้น้ำเค็มเข้าไปอุดข้างในนะครับเลยถอดไม่ออกนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดู ส่วนของ Star Deck นะครับ Star Deck ก็มีคลิกเสียงนะครับผม นี่นะครับ แต่ก็ต้องคอยระวังนะครับมันมีสปริงดันอยู่นะครับ อ่ะนี่นะครับ ก็เดี๋ยวไปรื้อ body กันต่อนะครับ อ่ะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝานะครับผม ฝาแล้วก็อันนี้เป็นระบบกลไกข้างในนะครับเฟืองใหญ่มากนะครับเฟืองใหญ่มากแล้วเฟืองเป็น คล้ายๆกับ เฟืองซี่นะซี่ละเอียดนะครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวค่อยไปดูจุดนั้นนะครับมาดูในส่วนของตรงนี้ก่อนนะครับผม ปุ่มปรับคอน spool แล้วก็ฝารอกนะครับ ในส่วนของฝารอกเนี่ยก็มีความหนาอยู่นะครับมีความหนาอยู่นะครับ อ่า ปุ่มปรับคอสปูลนะครับ ผมไม่มีคลิกเสียงนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ไดสีนะครับ สีดำแล้วก็ตัดขอบทองนะครับ แล้วก็มีลูกปืนข้างในครับหนึ่งตลับนะครับ แล้วก็ลูกปืนประคอง อ่า เพลาขับนะครับ หนึ่งตลับนะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นลูกปืนประคองนะครับ เพลาขับนะครับ วงในอยู่ที่แปดมิลนะครับ วงนอกอยู่ที่สิบสี่มิลนะครับ ความหนาจะอยู่ที่สี่อ่า ความหนาอยู่ที่ สามจุดห้า มิลนะครับ ลูกปืนในปุ่มปรับคอนสปูลนะครับ ผมนี่นะครับ เป็นลูกปืนนะครับ ตลับ นี่นะครับ แล้วก็มีซีลซีลกัน สีดำนะครับ อยู่ด้วยนะครับ ผม อันนี้ก็ถือว่าน่าจะโอเคนะครับ ลูกปืนตลับนี้นะครับ วงในอยู่ที่ ห้า มิลเลยนะครับ วงในห้ามิลนะครับ วงนอกอยู่ที่สิบมิลนะครับ ความหนาอยู่ที่สี่มิลนะครับ ผมนะครับ มีซีลด้วยนะครับ ลูกปืนตัวนี้นะครับ ความลื่น นี่ครับ ยังลื่นปกติดีนะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับนะครับ แล้วก็ข้างในตรงนี้ก็จะเป็นตัว ลูกปืนกันตีกลับนะครับ เนี่ยนะครับ ลูกปืนกันตีกลับ เดี๋ยวมาดูชุดเฟืองกันนะครับ ผม อ่า นะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นตัวครอบนะครับ แล้วก็เป็นแผ่นกดเบรกไปด้วยในตัวนะครับ ผม ก็วัสดุก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เนี่ยครับ อ่า ปุ่มกลมๆข้างในขอบๆเนี่ย ก็จะเป็นร่องคลิกเสียงนะครับ คือร่องคลิกเสียงเนี่ย มันก็จะมาสัมผัสกับนะครับ หมุดตรงนี้ครับ กลมๆเนี่ยครับ ก็ ย้ายหายนะครับ เวลาถอดรอกนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะเป็นสปริงนะครับ เนี่ยครับ และมีสปริงอยู่ข้างในนะครับ ผ้าเบรกเป็นประเก็นนะครับ เป็นประเก็นแบบแห้งนะครับ เนี่ยนะครับ ประเก็นแบบแห้ง อ่ะนะครับ อ่ะนี่ครับ เฟืองนะครับ ของเจ้ารอกรุ่นนี้นะครับ ผม เป็นเฟืองทองเหลืองนะครับ แต่ว่าเป็นซี่ละเอียดนะครับ เนี่ยครับ ซี่ละเอียด ความหนาของเฟืองนะครับ อ่า ความกว้างของเฟืองเนี่ย สี่สิบมิลเลยนะครับ สี่สิบมิลนะครับ แล้วก็ความหนานะครับ หนาห้ามิลนะครับ ก็ใต้เฟืองก็จะมีแผ่นประเก็นนะครับ อยู่อีกหนึ่งแผ่นนะครับ ประเก็นแห้งนะครับ ผม เนี่ยครับ <laughs> น้ำเค็มนะครับ เล่นถึงนี่เลยนะครับ ไอ้น้ำเค็มก่อนเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ตรงโคนนะ โคนของเพลาขับนะครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นละอองอยู่ครับ นี่นะครับ ไอ้น้ำเค็มนะครับ นี่มันก็เริ่มยึดติดเกาะแน่นแล้วนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยครับ มันจะเริ่มเกาะตรงนี้ครับ เริ่มเกาะตัวขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรื้อออกมาทีเดียวเลยนะครับ ต้องมาดูกันนะครับ นะครับ ผมดูตัวนี้กันก่อนนะครับ ก็ เสานะครับ เสาเพลาขับก็จะเจาะรูลดน้ำหนักนะครับ แล้วก็เป็นทองเหลืองแต่งานก็เรียบร้อยดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีลูกปืนนะครับ แบบซีลนะครับ ซีลกันน้ำเข้านะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ใต้นี้จะมีลูกปืนด้วยนะครับ นะครับ ก็ลูกปืนนี่ถอดไม่ออกนะครับ ถอดไม่ออกนะครับ แต่คิดว่านะลูกปืนนะครับ น่าจะเป็นขนาดเดียวครับในปุ่มปรับคอนนะครับ เพราะว่ามันน่าจะเหมือนกันนะครับนะครับ ต่อไปก็จะเป็น เฟืองพีเนียนนะครับ ผมนี่นะครับ เฟืองพีเนียนนะครับ ก็งานกลึงนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ ผมไม่มีปัญหา เรียบร้อยดีนะครับอ่ะนะครับ และก็ใต้เฟืองพีเนียนนะครับ ผม นี่มีลูกปืนมาให้ด้วยนะครับ ก็เป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยตรงนี้นะครับ เพราะว่าอ่าเขาให้ ลูกปืนมาให้หนึ่งตลับ เพื่อทำให้เฟืองพีเนียนเนี่ยหมุนได้ราบลื่นขึ้นนะครับ ลูกปืนประคองเฟืองพีเนียนนะครับ วงในอยู่ที่แปดมิลนะครับ วงนอกอยู่ที่สิบสองมิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ สามจุดห้า มิลนะครับ อ่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดเกี่ยสายนะครับผมแล้วก็ เฟืองตัวหนอนนะครับ เป็นโลหะนะครับ แล้วก็เขาควายเป็นโลหะนะครับ แล้วก็ ซ้ายขวาของเฟืองตัวหนอนเนี่ยก็จะมีบุชอยู่นะครับ บุชอยู่สองฝั่งนะครับ ถ้าจะอัพเป็นลูกปืนนะครับ วงในจะอยู่ที่ห้ามิลนะครับ วงนอกอยู่ที่แปดมิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ สองจุดห้า มิลนะครับ ตัว ลายไกด์นะครับผมตัวลายไกด์เนี่ยผมโอ้ตรงนี้ผมถอดไม่ออกเดี๋ยวต้องไปรื้อกันนะครับ เพราะน้ำเค็มมันน่าจะจับนะครับ ข้างในนะครับ ไอ้น้ำเค็มมันทำให้แน่นนะครับ ตัว ตัวเนี้ยครับ ตัวเฟรมของลายไกด์เนี่ยนะครับอ่านะครับ ตัวนี้เป็นวัสดุเป็นคาร์บอนนะครับ คาร์บอนนะครับ ผมแล้วก็วงในเนี่ย วงในน่าจะเป็นอ่า เซรามิกนะครับ วงในนะครับที่จะส่งสายนะครับ เป็นตัวส่งสายนะครับ สรุปนะครับ รอกจิกราคาประหยัดนะครับ ในงบ หนึ่งพัน ต้นๆนะครับ อ่า ชื่อรุ่น Exbert นะครับ อ่า นะครับ ก็ราคานี้นะครับ ก็ ผมว่างานประกอบอะไรเนี่ย ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับ มีลูกปืนดีๆมาให้นะครับ ก็ หลายจุดอยู่นะครับ อ่า นะครับ แล้วก็เฟืองนะครับ เฟืองหนา เฟืองใหญ่นะครับ ผมก็ไว้ใจได้นะครับ เฟืองทองเหลืองนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับเอาไปเอาไป jigging นะครับ jigging หรือตกหน้าดินก็ได้นะครับ ผมได้หมดนะครับ นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ